เถาวัลย์เปรียงเป็นสมุนไพรไทยที่มีใช้กันมาแต่โบราณนะคะ ช่วยเรื่องอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อของสมัยโบราณนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเถาวัลย์เปรียงนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักเถาวัลย์เปรียงสมุนไพรไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนานนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของทางช่องนะคะ และเป็นกำลังใจเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องหยุดป่วยนะ เถาวัลย์เปรียงเป็นสมุนไพรที่พบได้ทุกภาคของประเทศไทยจึงมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปแต่ละท้องถิ่น ภาคกลางเรียกเถาวัลย์เปรียงแดง หรือเถาวัลย์เปรียงขาว ตามสีของเนื้อไม้ ภาคเหนือเรียกเครือเขาหนัง ภาคอีสานเรียกเครือตับปลา หรือเครือตาปลา ภาคใต้เรียกย่านเมาะ เถาวัลย์เปรียงเป็นพันไม้เถา ชอบเลื้อยพาดพันตามต้นไม้ใหญ่ ใบเป็นมันสีเขียวเข้ม ดอกเป็นช่อสีขาว กลีบดอกเป็นสีม่วงดำ ตรงปลายกลีบดอกจะเป็นสีชมพูเลื่อๆ ผลเป็นฝักแบนเล็กๆ ภายในจะมีเมล็ดอยู่ประมาณ สองถึงสี่ เมล็ด สรรพคุณเด่นของเถาวัลย์เปรียง แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ในตำรับยาพื้นบ้านมีการนำเถาของเถาวัลย์เปรียงมาคั่วชงน้ำแล้วดื่มกินแก้ปวดเมื่อย ส่วนตำรับยาแผนปัจจุบัน กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และโรงพยาบาลวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันวิจัยทางคลินิกเพื่อศึกษาประสิทธิผลและผลข้างเคียงของสารสกัดเถาวัลย์เปรียง ในการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการปวดหลังส่วนล่าง พบว่าผู้ป่วยกลุ่มที่ได้รับสารสกัดเถาวัลย์เปรียงชนิดแคปซูล มีอาการปวดหลังลดลงไม่ต่างจากกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับยาแก้ปวดไดโคลฟีเนก ยาแพทย์แผนปัจจุบัน ช่วยพิชิตโรคข้อเข่าเสื่อม เถาวัลย์เปรียงนับเป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้ปัญหาข้อเข่าเสื่อม กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เคยร่วมวิจัยกับคณะแพทย์ศิริราชพยาบาลแล้วพบว่าผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมที่ได้รับยานาโปรเซนมีประสิทธิผลในการรักษาและความปลอดภัยไม่แตกต่างจากผู้ที่รับยาสารสกัดเถาวัลย์เปรียง ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ตามตำรับยาแผนโบราณ เถาวัลย์เปรียงถูกนำมาใช้เป็นส่วนประกอบของยาอายุวัฒนะ เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และมีงานวิจัยจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ช่วยสนับสนุนเรื่องนี้ด้วย โดยให้อาสาสมัครสุขภาพดี กินแคปซูลสารสกัดเถาวัลย์เปรียงวันละ สี่ร้อย มิลลิกรัมเช้าเย็นเป็นเวลา สอง เดือน พบว่าสารสกัดเถาวัลย์เปรียงไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงใดๆกับร่างกาย แถมยังมีส่วนช่วยควบคุมหรือเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้จริงๆ ช่วยรักษาอาการตกขาว สรรพคุณของเถาวัลย์เปรียงยังดีต่อสุขภาพของผู้หญิง เพราะช่วยรักษาอาการตกขาวชนิดไม่มีอาการคัน ไม่มีกลิ่น และไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ด้วย ซึ่งเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ วิธีใช้คือนำเถาวัลย์เปรียงสับเป็นชิ้นเล็กๆ ต้มดื่มต่างน้ำหรือดื่มวันละสามเวลา ช่วยขับโลหิตเสีย ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ อีกหนึ่งสรรพคุณที่พืชชนิดนี้ดีต่อผู้หญิงที่เพิ่งคลอดบุตร คือมีฤทธิ์ช่วยขับโลหิตเสียของผู้หญิงโดยการนำเถาวัลย์เปรียงต้มกับน้ำแล้วนำน้ำที่ต้มได้ใช้ดื่มต่างน้ำ นอกจากนี้เถาวัลย์เปรียงยังช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น โดยการนำเถาสดมาทุบให้ยุ่ยแล้ววางทาบบนหน้าท้องของคุณแม่หลังคลอด จากนั้นนำหม้อเกลือที่ร้อนมานาบลงบนเถาวัลย์เปรียง นอกจากนี้สรรพคุณหลายอย่างของเถาวัลย์เปรียงยังมีประโยชน์อีกมากมายตามตำรายาพื้นบ้านเช่น เถามีรสเฝื่อนเล็กน้อย คนโบราณนิยมใช้เป็นยาถ่ายเสมหะ ลงสู่ทวารหนัก ถ่ายเส้นทำให้เส้นอ่อนและหย่อนดี รักษาเส้นเอ็นขอด แก้เมื่อย แก้เหน็บชา รักษาปัสสาวะพิการ ขับปัสสาวะ รักษาโรคบิด ไอ และหวัด บางตำราว่าส่วนเถามีสรรพคุณช่วยบำรุงกำลังได้ด้วย วิธีใช้คือนำเถามาหั่นตากและคั่วไฟให้หอม ชงน้ำกินแทนน้ำชา รากมีรสเฝื่อน ตามตำรับยาไทยเป็นยารักษาอาการไข้และขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะกระปิดกระปลอย และในส่วนของยอดอ่อน ใบอ่อน ช่อดอกและผลอ่อนของเถาวัลย์เปรียง มีรสมันๆ สามารถนำมารับประทานเป็นผักสดจิ้มน้ำพริกได้ จากสูตรยาพื้นบ้านสู่การต่อยอดจากภูมิปัญญาไทย แคปซูลเถาวัลย์เปรียง การนำเถาวัลย์เปรียงแบบสดๆ มาใช้เป็นยารักษาโรคต่างๆ อาจยุ่งยาก ปัจจุบันกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จึงพัฒนาเถาวัลย์เปรียงให้อยู่ในรูปแบบแคปซูล เพื่อใช้ในโรงพยาบาลและรับการบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ ถึงแม้ว่าเถาวัลย์เปรียงจะมีประโยชน์มากมาย แต่อาจจะมีผลข้างเคียงของคนที่ใช้ เช่นอาจจะมีอาการปวดท้อง ท้องผูก ปัสสาวะบ่อย คอแห้ง ใจสั่น มีอาการคันผิวหนัง เป็นผื่นจากการแพ้ ผลข้างเคียงของการใช้ยาสกัดจากเถาวัลย์เปรียง คือทำให้ผู้ใช้มีอาการเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ และอุจจาระเหลว แม้ว่าเถาวัลย์เปรียงจะมีสรรพคุณโดดเด่นในการรักษาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แต่ก็มีข้อห้ามและข้อระวังในการใช้กับบุคคลบางกลุ่มเช่น ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์ ควรระวังในการใช้ในผู้ป่วยโรคแผลเปื่อยสำหรับยาเถาวัลย์เปรียงที่ใช้บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อและยาสารสกัดจากเถาวัลย์เปรียงที่ใช้บรรเทาอาการปวดหลังส่วนล่าง และอาการปวดจากข้อเข่าเสื่อมเนื่องจากเถาวัลย์เปรียงออกฤทธิ์คล้ายยาแก้ปวด กลุ่มยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์อาจทำให้เกิดการระคายเคืองระบบทางเดินอาหารได้ เถาวัลย์เปรียงมีสารที่มีฤทธิ์เช่นเดียวกับฮอร์โมนเพศหญิง ดังนั้นจึงควรระมัดระวังหากใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน ผู้ที่เป็นโรคหัวใจหรือโรคความดันโลหิตไม่ควรรับประทานเพราะยังไม่มีผลการศึกษาแน่ชัดว่าเถาวัลย์เปรียงอาจมีผลไปยับยั้งหรือเสริมฤทธิ์ของยาได้ ปัจจุบันเถาวัลย์เปรียงในผลิตภัณฑ์สุขภาพ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์สุขภาพเถาวัลย์เปรียงออกมาให้เราได้เลือกซื้อกันอย่างมากมาย เช่น เถาวัลย์เปรียงชิ้นตากแห้งแคปซูล เถาวัลย์เปรียงผสมโสม เถาวัลย์เปรียงผสมกาแฟ นับเป็นโชคดีของเราที่มีทางเลือกในการการรักษาอาการปวดเมื่อยและบำรุงสุขภาพ เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพายาที่เป็นสารเคมีล้วนๆ แต่เพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตามหากเรามีโรคประจำตัวหรือต้องทานยาแผนปัจจุบันอยู่แล้ว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานยาสมุนไพรเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆได้ฟังแล้ว เถาวัลย์เปรียง เป็นสมุนไพรทรงคุณค่าที่เราคนไทยต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ เพื่อให้ลูกหลานของเราได้นำมาใช้แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติของเรานะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามช่องหยุดป่วยนะคะ เราจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ